แก้วขนเหล็กใส แก้วขนเหล็กใส หรือว่าแก้วตัวผู้ค่ะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวง อำเภอเถิน จังหวัดลำปางนะคะ เม็ดนี้มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 2.5 คูณ 3 เซนติเมตรค่ะ ลักษณะเม็ดนะคะ เจียกลมนูนหลังเต่าค่ะ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนเป็นจี้ห้อยคอ หรือว่ากำไลข้อมือนะคะ แก้วเม็ดนี้มีลักษณะของเส้นขนเหล็กที่รัดร้อยกันอยู่ในเม็ดค่ะ มองมุมข้างนะคะ จะเห็นเป็นสีดำค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเส้นขนเหล็กค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ถ้าเรามองผ่านแสงเราจะเห็นค่ะว่าเส้นขนเหล็กกระจายตัวนะคะ ร้อยรัดกันอยู่ในเม็ดค่ะ มองบางมุมนะคะ เราจะเห็นค่ะว่าเป็นสีดำนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ นี่คือด้านหลังของแก้วนะคะ ถ้าเรามองด้านหลังของแก้วตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นนะคะว่ามีแผ่นกาบร่วมด้วยค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะมีความสวย ตรงข้างนะคะจะมีลักษณะของการเจียนะคะ แล้วไปเจอมุมของหลุมอากาศค่ะ ก็จะเป็น แต่ว่าอยู่ด้านข้างถ้าขึ้นเรือนหรือว่าอะไรก็จะมองไม่เห็นนะคะ แต่แก้วด้านหน้าเรียบเกลี้ยงไร้ตำหนิเลยค่ะ สีของแก้วขนเหล็กเม็ดนี้นะคะ เขาจะดูแปลกตามากเลยค่ะ บางมุมนะคะ ถ้าเรากลิ้งกับแสงเราจะเห็นค่ะว่าบางมุมจะเห็นเป็นสีใสๆ และบางมุมจะเป็นสีดำนะคะ ด้วยว่ามีเส้นขนเหล็กที่กระจายตัวแล้วก็อยู่เป็นกลุ่มก้อน ก็คืออย่างเช่นตรงนี้ ตรงนี้นะคะ จะมีกลุ่มก้อนของเส้นขนเหล็กค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ เมื่อเรากลิ้งกับแสงไม่ว่าจะมองมุมไหนนะคะ เราจะเห็นว่ามีมิติที่สวยงาม ที่สะท้อนออกมาให้เราเห็นค่ะ และด้านในนะคะยังมีแผ่นกาบร่วมด้วยค่ะ เราจะเห็นนะคะว่ามีกาบใสค่ะ ถ้าเรากลิ้งกับแสงแบบนี้นะคะ จะเห็นประกายของกาบใสสะท้อนออกมาให้เราเห็นค่ะ แต่ถ้าวางแบบนี้จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ ต้องนำไปกลิ้งกับแสงค่ะ เราถึงจะเห็นนะคะ เม็ดนี้นะคะ โดยรวมแล้วมีความสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะกำลังมองหาเม็ดแก้วขนเหล็กที่จะนำไปขึ้นเรือนเป็นจี้ห้อยคอหรือว่ากำไลนะคะ เม็ดนี้แอดมินนำเสนอเลยค่ะว่ามองต่างมุมนะคะ เราจะได้มิติที่สวยงามค่ะ หรือว่าบางท่านนะคะจะนำไปวางบูชาประจำบ้านประจำร้านเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวก็ได้ค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code บนหน้าคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ